โอ้ยนั่งทับเลยเหรอครับ ตัวแบนแน่ๆเลย สวัสดีครับเพื่อนๆคนหลงป่าทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กับโขลงแม่ชบาแก้วนะครับ ซึ่งในโขลงแม่ชบาแก้วสมาชิกมีทั้งหมดน่าจะประมาณ สิบเจ็ด ตัวนะครับผม ตอนนี้ในระหว่างที่โขลงแม่ชบาแก้วเดินออกมาจากป่าใหม่ๆนะครับ ตัวเล็กนะครับก็ยังง่วงนอนอยู่เลยครับเนี่ยเห็นไหมครับ นอนกับพื้นเลยทั้งสองตัว จะสังเกตว่ามีตัวซ้ายมีตัวขวานะครับ แต่ได้เวลาออกเดินทางแล้วนะครับผม แม่แม่ก็จะเริ่มปลุกเขานะครับ เนี่ยครับ แม่ก็จะเริ่มเอาเท้าเขี่ยนะครับ เตะไปเตะมา เพราะว่าจำเป็นต้องออกเดินทางหากินแล้วนะครับ สำหรับโขลงแม่ชบาแก้วนะครับ ก็คือโขลงที่มีจิ๊ดริดน้อยนะครับ ก็คือโขลงในตำนานนั่นเอง เขาจะมีแม่ชบาแก้วขาโก่งนะครับ แล้วก็โขลงนี้จะมีพี่พลายเยอะมากๆ พี่พลายที่แอดนับได้ประมาณ ห้า ตัวโดยมีพี่งาบิดนะครับ อ้าวตื่นแล้วตื่นแล้ว จิ๊ดริดน้อยตัวแรกตื่นแล้วนะครับ พอตื่นแล้วแม่ก็ต้องพาออกเดินทางนะครับ เพื่อไปหากินต่อ ดูนะครับ เขาก็จะมีแม่ดูแล มีพี่เลี้ยงคอยดูแลนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่เขาใหญ่นะครับผม แต่ว่าเป็นเขตเขาใหญ่ฝั่งจังหวัดนครนายก เราก็มาเจอโขลงแม่ชบาแก้วกำลังออกหากินออกมาจากป่าพอดีนะครับ ตอนนี้แอดก็นับได้ประมาณ สิบเจ็ด ตัวนะครับทุกคน แต่พี่ๆเขาบอกว่าน่าจะมีประมาณ ยี่สิบ กว่าตัวนะครับ แต่ออกมาจากป่าไม่หมดนะครับ ซึ่งตอนนี้พี่งาทอง พญาคชสาร พระเอกแห่งเขาใหญ่ของเราก็ตามโขลงนี้อยู่นะครับ แต่ว่าเขาก็อยู่ในพื้นที่แต่ไม่ได้เข้ามาใกล้โขลงหากินอยู่อีกฝั่งนึงนะฮะ เนี่ยนะครับ หลังจากที่แม่ๆนะครับไปหมดแล้ว ยังเหลือจิ๊ดริดน้อยตัวหนึ่งนอน ขี้เซาอยู่ไม่ยอมตื่นขึ้นมาไม่ยอมลุกขึ้นมาเลยนะครับ แม่กับพี่ก็ต้องปลุกนะครับ เพราะว่าโขลงเขาไปกันหมดแล้ว ตื่นตื่นตื่นได้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการปลุกนะครับ ว่าเขาจะใช้วิธีการปลุกจิ๊ดริดน้อยยังไง ดูครับเนี่ยครับ เอาเท้า เอาเท้าเขี่ยหัวนะครับ อ้าว เขายังไม่ตื่นนะครับผม แม่ก็ปลุกน้องเร็ว ปลุกน้องเร็ว พี่เขาไปกันหมดแล้ว พี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ปลุกแล้วก็ยังไม่ตื่น พี่ก็ยืนรอนะครับ โขงก็ไปไกลแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับทุกคน เอาแม่ก็เดินอ้อมมาด้านนี้นะครับ อีแม่ก็ยังง่วงอยู่นะครับ <laughs> พี่พลายก็ยังง่วงก็ยังไม่อยากไปแต่ว่าโขงไปไกลแล้วนะครับผมน้องก็ยังไม่ตื่น ทำยังไงดีนะเนี่ยครับเอาเท้าเขี่ยก็แล้วเอางวงเขี่ยก็แล้วนะครับ ทำยังไงดีทำยังไงดีน้องจะตื่นนะครับ ขี้เซาจังเลยจิ๊ดริดน้อยเนี่ยครับเอาขาหลังเอาขาหลังเขี่ยเขี่ยแล้วก็ นะครับน้องก็ยังไม่ตื่นนะครับ โอ้ยปลุกตื่นยากจัง ไอ้เจ้าขี้เซาเอ้ยจิ๊ดริดน้อยขี้เซา ช้างป่าเขาจะรักกันมากเลยนะครับเขาจะไม่ยอมทิ้งไปเลยนะก็คือต้องปลุกจนตื่นแล้วก็ไปด้วยกันเขาจะห่วงลูกเขามากๆตื่นยากมากนักใช่ไหม นั่งเลย <laughs> ตอนนี้พี่นั่งแล้วครับผมนั่งทับจิ๊ดริดน้อยเลยนะครับเอาขนาดพี่นั่งทับก็ยังไม่ตื่น เอานั่งแล้วก็ต้องโยกโยกโยกอ้าวก็เริ่มตื่นแล้วครับผม นี่แน่นี่แน่ไม่ยอมตื่นใช่ไหมโอ้ยมานั่งทับหนูทำไมเนี่ยมานั่งทับหนูทำไม ตอนนี้โดนนั่งทับแล้วก็เริ่มดิ้นแล้วนะครับผม พี่ก็ไม่ยอมนะครับเอาอยากขี้เศร้ามากนักนั่งทับซะเลยตัวแบนแต๊ะแต่แน่ๆ ขี้แตกไหมเนี่ย เนี่ยครับโดนช้างนั่งทับนะครับพี่ก็นั่งเหมือนคนเลยนะครับผมแล้วก็แม่แม่ก็หัวดัน <laughs> แม่กลัวน้อง แม่กลัวน้องแบนแต๊ะแต่นะครับเลยรีบหัวดันแล้วก็ต้องทำอะไรสักอย่างแม่ก็เลยเอาเท้าเขี่ยขึ้นมาอาจิ๊ดริดตื่นมาแล้วนะครับผม ตายังหลับอยู่เลยตายังปลืออยู่เลยนะครับ เอาเดินเร็วๆเดินเร็วๆพี่เขาไปถึงไหนกันแล้ว พอตื่นปุ๊บเขาก็ออกเดินเอาพี่ก็หาวนะครับผมง่วงก็น่วงแต่ก็ต้องเดินต่อนะครับเดี๋ยวโขลงไม่รอ นะครับโขลงก็มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย